โอ้โห ทั้งท่ายเราถ่ายรูปด้วยอ่ะ โอ้โห ชินแล้วเหรอ โอ้โห คุณกบ คุณกบคะ ทำไมคุณตัวใหญ่จังเลย โอ้โห ไม่หนีอ่ะ สุดยอดเลยอ่ะ อือหือ โอ้โห ไม่ยอมหนีนะคะวันนี้ เขาชินกับเราแล้วเนี่ยเขาชินกับกล้องแล้ว ดาราหน้ากล้องเลยกระพริบตาด้วย กระพริบตาด้วยนะคะตอนนี้อ่ะเหอ อะตุปุตุปุ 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 โอ้โหดาราหน้ากล้องของเราวันนี้สวยงามมากเลยนะคะ โอ้โหมันสุดยอดเลยอ่ะ โอ้โหไปแล้ว